ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจับเข่าเล่าผี รายการที่จะพาทุกท่านนั้นไปสัมผัสกับประสบการณ์หลอนๆโดยเราจะมานั่งจับเข่าแล้วเล่าให้ฟังกันครับ สมพงษ์กับจิราเป็นคู่สามีภรรยาที่ทำอาชีพรับจ้างขนของทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เก่า เครื่องใช้มือสอง หรือแม้แต่ของแปลกๆที่คนอื่นไม่กล้าแตะ แต่ทั้งคู่ก็รับได้หมด เพราะมันคือรายได้หลักของบ้านหลังเล็กๆ เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังพักอยู่ในรถกระบะคู่ใจ มีข้อความแจ้งเตือนจากเพจที่ตนเปิดไว้ เด้งขึ้นมา เป็นงานขนของที่ดูธรรมดา แต่ราคาสูงผิดปกติ ขนเตียงเก่าอายุ100 ปี จากสถานที่ตามพิกัด พร้อมจ่ายทันทีครึ่งหนึ่ง ที่เหลือจ่ายเพิ่มเมื่อส่งถึงปลายทาง ข้อความสั้นๆ แต่แนบรูปเตียงไม้โบราณ สลักแปลกตา สีดำคล้ำเหมือนเคยผ่านไฟไหม้มาก่อน เงินค่าจ้างหลักหมื่นสำหรับงานแค่วันเดียว มันมากพอที่จะทำให้สมพงษ์ตัดสินใจรับทันที แม้จิราจะรู้สึกขนลุกตั้งแต่เห็นรูปของเตียงนั่นก็ตาม พอเปิดแผนที่ดูพิกัด อยู่ลึกเข้าไปในเขตป่ารกร้างนอกตัวอำเภอ เส้นทางที่เหล่าคนขับรถรับจ้างต่างเรียกกันว่าทางลัดผีดุ ถนนเส้นนั้นไม่มีไฟ ไม่มีหมู่บ้าน ผ่านแต่ที่รกร้างกับซากบ้านเก่าๆ ที่ดูเหมือนถูกทิ้งมานาน จนบางคนเล่าว่า สมัยก่อนเคยมีคาราวานขนของ หายไปยกคัน เหลือแต่ซากรถที่เจออยู่ในลำห้วยลึก ไม่มีคนอยู่ในนั้นเลยแม้แต่คนเดียว สมพงษ์หัวเราะกลบความกลัว เขาบอกว่า พวกนั้นคงเมา แล้วขับตกเขาเอง จิรา แม้จะไม่อยากไป แต่ก็พูดไม่ออก เพราะเงินมัดจำครึ่งหนึ่งถูกโอนเข้าบัญชีเรียบร้อย หลังจากที่พวกเขานั้นตอบตกลงรับงาน คืนนั้นทั้งคู่จัดเตรียมของ เตรียมเชือก เตรียมผ้าใบ และไฟฉายไว้ครบ ขับรถออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4เพื่อให้ถึงปลายทางก่อนฟ้าสาง เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น พร้อมกับความเงียบของถนนที่ไม่มีรถสวน สองข้างทางนั้นเต็มไปด้วยหมอกขาว จนแทบมองไม่เห็นป้ายข้างทาง และเมื่อพวกเขาเริ่มเข้าสู่เขต เส้นทางชวนขนหัวลุกนั้น เสียง GPS ที่เคยนำทางชัดเจน กลับกลายเป็นเสียงแหบพร่า เหมือนคนกระซิบในลำคอ อีก 9 กิโลเมตรถึงจุดหมาย เสียงนั้นเบาจนจิราเผลอหันไปมองสามีที่ยังขับรถนิ่งๆ เหมือนไม่ได้ยินอะไรเลย ไฟหน้ารถนั้นสะท้อนสิ่งที่อยู่ในความมืด คล้ายเงาของคนยืนอยู่ข้างถนน แต่พอรถแล่นเข้าไปใกล้ กลับไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย กลิ่นไม้เก่าผสมกับกลิ่นอับโชยขึ้นมาในรถ ทั้งที่ยังไม่ถึงจุดรับของ จิรารู้สึกเหมือนมีกลิ่นเตียงเก่าลอยมาตั้งแต่ตอนนี้ ทั้งที่ยังไม่เห็นแม้แต่เงาของมัน เมื่อรถกระบะค่อยๆแล่นเข้าใกล้จุดหมาย พวกเขาก็เห็นชายวัยกลางคนยืนรออยู่ข้างโรงเรือนเก่าๆ ที่มีเพิงไม้พังๆบังแดดอยู่ ชายคนนั้นโบกมือให้ช้าๆ ท่ามกลางแสงแดดที่ลอดผ่านหมอกจางๆ มันเป็นแดดตอนสาย แต่กลับให้ความรู้สึกเย็นวาบเหมือนยืนอยู่กลางร่มเงา สมพงษ์ลงจากรถ เขารู้สึกขนแขนลุกตั้งแต่ก้าวแรกที่เท้าเหยียบพื้น กลิ่นอับเก่าของไม้ผสมกลิ่นสนิมบางอย่างลอยเข้าจมูก ราวกับมีบางสิ่งเก่าๆกำลังผุอยู่ไม่ไกลนัก ชายคนนั้นแนะนำตัว ว่าตนเองนั้นชื่อว่าวิชัย เขาพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพ แต่สายตากลับมีบางอย่างซ่อนอยู่ลึกๆใต้แววนั้น เขาบอกว่าเตียงที่เห็นอยู่ในเรือนนี้ เป็นของรักของปู่ที่เพิ่งเสียไปไม่นาน ท่านใช้มันมาทั้งชีวิต ตั้งแต่หนุ่มจนแก่ ตอนนี้หลานชายของท่านที่อยู่กรุงเทพอยากได้เตียงนี้ไว้ระลึก เพราะเขาบอกจะซื้อต่อในราคาที่สูงมาก คุณวิชัยเล่าไป พลางสายตาเหม่อไปยังเตียงไม้สีดำที่ตั้งอยู่ในเงามืด มันเป็นเตียงขนาด6 ฟุต สลักลวดลายสวยงามแบบโบราณ แต่เมื่อมองใกล้ๆ จะเห็นว่า ขอบหัวเตียงและปลายเตียงมีรอยคล้ำเหมือนรอยไฟไหม้ บางจุดเป็นรอยนิ้วมือดำๆฝังอยู่ในเนื้อไม้ ราวกับมีคนจับไว้แน่นก่อนมันจะถูกเผา สมพงษ์กับจิรามองหน้ากัน ต่างไม่กล้าพูดอะไร เสียงลมหวีดหวิวลอดเข้ามาในโรงเรือน เสียงไม้เก่าลั่นเอียดอาร์ตเบาๆ เหมือนมีคนขยับตัวอยู่ใต้เตียงนั้น คุณวิชัยพูดต่อด้วยเสียงที่เรียบ ถ้าถึงที่หมายแล้ว โทรหาเบอร์นี้นะครับ เขาจะจ่ายส่วนที่เหลือให้เอง สมพงษ์รับกระดาษที่เขียนเบอร์ไว้แผ่นหนึ่ง พอเงยหน้าขึ้น กลับเห็นคุณวิชัยยิ้มบางๆ ยิ้มที่ดูเหมือนโล่งใจ อย่างประหลาด เหมือนคนที่ปลดภาระบางอย่างออกจากตัวได้ สมพงษ์ถามย้ำว่า มีอะไรที่ผมควรรู้อีกไหมครับ แต่คำตอบที่ได้กลับมีเพียงรอยยิ้มที่ค้างอยู่อย่างนั้น ก่อนคุณวิชัย จะหมุนตัวเดินเข้าไปในร่มเงาของโรงเรือน โดยไม่พูดอะไรอีกเลย ทั้งคู่ช่วยกันยกเตียงขึ้นท้ายรถอย่างยากลำบาก เสียงไม้กระทบกระบะดังกึก แรงจนจิราสะดุ้ง เธอรู้สึกเหมือนพื้นรถสั่นเบาๆ ตอนเตียงสัมผัสกับเหล็ก และมีเสียงคล้ายลมหายใจลอดมาชั่วขณะหนึ่ง พอทุกอย่างเสร็จ สมพงษ์ก็รีบขับรถจากที่นั่นโดยไม่หันกลับไปมอง GPS บอกให้เลี้ยว ด้านซ้าย เลี้ยวด้านขวา วนไปเรื่อยๆ เขาขับตามอย่างไม่เคย แต่เวลาผ่านไปเกือบ4 ชั่วโมงแล้ว เขากลับยังเห็นภูเขาเดิมกับแนวชายป่าซ้ำๆ เหมือนกับว่าเขานั้นไม่ได้ออกไปจากที่ตรงนี้เลย จากบ่ายโมงจนถึง5 โมงเย็น เขายังไม่เจอถนนใหญ่ มีเพียงเส้นทางคดเคี้ยวในป่ากับหมอกที่หนาขึ้นเรื่อยๆ บางช่วงเขาเห็นไฟวับๆอยู่ ลึกเข้าไปในแนวไม้ เหมือนมีบ้านคน แต่พอแล่นเข้าไปใกล้ กลับหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง เสียง GPS เริ่มพูดซ้ำประโยคเดิม อีก 9 กิโลเมตรถึงจุดหมาย ซ้ำแล้วซ้ำอีก เหมือนติดอยู่ในวังวนที่ไม่มีทางสิ้นสุด จิรา นั่งนิ่งอยู่ข้างๆ ใบหน้าเธอซีดเผือด เธอพูดเสียงสั่นว่า พงษ์เราขับผ่านตรงนี้มาหลายรอบแล้วนะ เธอชี้ไปยังศาลไม้เก่าๆ ข้างต้นโพใหญ่ ที่มองเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่า สมพงษ์เริ่มเหงื่อซึม มือกำพวงมาลัยไว้แน่น ในกระจกมองหลัง เขาเห็นบางสิ่งขยับอยู่ใต้ผ้าคลุมเตียง เหมือนมีใครบางคนกำลังนอนอยู่ในนั้นตลอดเวลา สมพงษ์เริ่มรู้สึกได้ว่าทุกสิ่งรอบตัวนั้นผิดปกติ เขาหายใจแรง มือเย็นเฉียบ ทั้งสองไม่รู้ว่าหลงทางอยู่นานเท่าไหร่ หมอกที่คลุมถนนเหมือนจะขยับมาได้ทุกครั้ง ราวกับว่ามันมีชีวิต เขารีบยกมือขึ้นเหนือหัว แล้วพูดเสียงสั่นแผ่วว่า พวกผมแค่มาทำงานนะครับ ถ้ามีอะไรล่วงเกิน ขออย่าได้กลั่นแกล้งกันเลย ถ้าสำเร็จงานนี้ ผมจะทำบุญให้ครับ ทันทีที่สิ้นเสียง หมอกขาวหนาทึบที่ปกคลุมอยู่รอบรถกลับบางลงอย่างเห็นได้ชัด เหมือนมีใครกำลังเปิดผ้าม่านออกให้เห็นทางข้างหน้า และในที่สุดเสียง GPS ที่เงียบหายไปหลายชั่วโมง กลับมาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงปกติ ขับตรงไปอีก 500 เมตรเลี้ยวขวา สมพงษ์มองหน้าจิรา ทั้งคู่แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ภาพถนนเส้นหลักเริ่มโผล่ขึ้นในระยะสายตา ความโล่งใจเข้ามาแทนที่ความหวาดกลัว จนเขาเผลอหัวเราะออกมาเบาๆ แต่ไม่นานแสงสุดท้ายของวันก็เริ่มหายไป ฟ้าค่อยๆกลืนแสงอาทิตย์จนเหลือแต่เงาไม้ดำสนิทข้างทาง ถนนที่พวกเขากำลังวิ่งผ่าน คือเส้นทางที่คนขับรถทุกคนบอกว่า อย่าผ่านในตอนพลบค่ำ ทั้งคู่เงียบสนิท ไม่พูดคุยกันอีกเลย ปล่อยให้เพลงในลำโพงดังแผ่วคลอไปกับเสียงลม เสียงนักร้องหญิงในเพลงนั้นขาดหายไปกลางคัน ก่อนที่จะแทนด้วยเสียงสะอื้นแผ่วเบาเหมือนคนกำลังร้องไห้อยู่ในลำโพง จิราไม่รอช้า หันไปปรับวิทยุไปคลื่นอื่น แต่เสียงนั้นกลับชัดขึ้น เหมือนกำลังนั่งอยู่ในรถด้วยกัน ทั้งคู่ยังไม่ทันได้สติ เสียงกระแทกดังสนั่นขึ้นจากด้านหน้า สมพงษ์เหยียบเบรกสุดชีวิต รถสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เขาตะโกนออกมาอย่างเสียงหลง คน มีคน ชนคนเข้าแล้ว จิรากั้นใจมองไปยังปลายเสียงนั้น แต่บนถนนโล่งเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่เงา ไม่มีหรอกพงษ์ที่เปลี่ยวขนาดนี้ จะมีคนเดินได้ยังไง แม้เธอพูดเช่นนั้น แต่สมพงษ์ยังมองตรงไปข้างหน้า เหงื่อไหลลงข้างขมับ เขาตัดสินใจจะเดินลงจากรถเพื่อไปดูให้แน่ใจ ก่อนที่จะเอื้อมมือไปปิดประตู เสียงกระแทกก็ดังขึ้นจากข้างหลังท้ายกระบะ เสียงผ้าใบเสียดสีกับเหล็ก เหมือนมีบางอย่างดิ้นอยู่ใต้ผ้า และทันใดนั้น วิทยุก็ได้ส่งเสียงดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงของชายชราแหบพร่าที่พูดช้าๆ ชัดเจนทุกคำว่า รีบไป อย่าหยุด สมพงษ์ชะงักเพียงเสี้ยววินาที แต่พอให้สติกลับคืน เขาเหยียบคันเร่งทันที รถพุ่งทะยานไปข้างหน้า โดยไม่หันกลับไปมอง ระหว่างทางที่แล่นผ่าความมืดมา เขาเห็นเงาคนวิ่งกระโจนออกจากข้างทางถนนไม่ต่ำกว่า 3-4 ครั้ง เงาพวกนั้นพยายามโผล่พรวดอย่างรวดเร็ว เหมือนจะพุ่งเข้ามาหน้ารถ แต่ทุกครั้งที่เขากำลังหักพวงมาลัย เสียงในวิทยุก็จะแทรกขึ้นทันที อย่าหัก ขับไป เสียงนั้นเหมือนคอยประคองสติสมพงษ์ไว้ตลอด เขากัดฟัน ขับจนกระทั่งเห็นแสงไฟของถนนหลวงในที่สุด รถจอดสนิทอยู่ข้างทาง ทั้งคู่ตัวสั่น หอบหายใจแรง จิราโผเข้ากอดสามีแน่น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว พวกเขานั่งนิ่งอยู่นาน กว่าจะเรียกสติกลับมาได้ แล้วจึงค่อยๆ ออกรถมุ่งหน้าต่อไปยังปลายทางในกรุงเทพ ไม่นานนัก พวกเขาก็ถึงบ้านหลังใหญ่ มีกำแพงสูงและไฟสว่างไสว ชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตสีขาวยืนรออยู่ เขาแนะนำตัวว่า ผมชื่อมานพครับ บอกว่าเป็นหลานของคุณวิชัยที่นัดไว้ ทุกอย่างดูเป็นปกติไม่มีอะไรผิดแผก หลังตรวจเตียงเสร็จเรียบร้อย มานพยื่นซองค่าจ้างส่วนที่เหลือให้ ทั้งคู่รู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก เหมือนทุกอย่างจบสิ้นลงแล้ว สมพงษ์รีบสตาร์ทรถทันที เตรียมออกตัวกลับบ้าน เขาหันไปยิ้มให้ภรรยา แต่จังหวะนั้นเอง เสียงจากวิทยุได้แทรกขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงสั่งให้หนี แต่เป็นเสียงของชายชราคนเดิม ทว่าเต็มไปด้วยความทรมาน พูดขึ้นมาว่า ช่วยด้วย เสียงนั้นสั่นเครือ ก่อนจะตามมาด้วยภาพในกระจกข้างรถ ชายชราร่างผอมโซ ยืนโบกมืออยู่หน้ารั้วบ้านของมานพ ใบหน้าขาวซีด ดวงตาเว้าวับเหมือนไม่มีแววชีวิต จิราเมื่อเห็นภาพดังนั้น ก็กรีดร้องสุดเสียง รถแทบพุ่งชนเสาไฟฟ้า สมพงษ์เหยียบเบรกจนยางลั่น แล้วมองกลับไปอีกครั้ง ที่หน้ารั้วนั้นกลับไม่มีใคร มีเพียงเงาเตียงไม้สีดำเหมือนมันกำลังถูกยกออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สมพงษ์กลับถึงบ้านในคืนนั้นด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง แม้เหตุการณ์ทั้งหมดจะจบลงด้วยการรอดชีวิต แต่ในใจกลับยังคงได้ยินเสียงชายชราดังสะท้อนอยู่ในหัว เสียงที่แหบพร่า คล้ายคำขอร้องที่ยังไม่จบสิ้น คืนนี้ทั้งคืน เขานอนไม่หลับ จิราเองก็เช่นกัน ในเช้าวันถัดมา ทั้งคู่ตัดสินใจที่จะไปทำบุญที่วัดใกล้บ้าน เพื่อจะได้อุทิศส่วนกุศลให้กับสิ่งที่เขานั้นมองไม่เห็น หลังจากทำบุญเสร็จ ทั้งคู่ก็รู้สึกโล่งใจ แต่ในขณะเดียวที่กำลังจะก้าวขึ้นรถ หลวงพ่อที่เดินผ่านมาก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบสงบ โยม เขาสื่อกับโยมได้นะ ช่วยเขาเถอะ ทั้งสองถึงกับเบิกตากว้าง จ้องหน้ากันนิ่ง โดยไม่พูดอะไรสักคำ หัวใจของสมพงษ์เต้นแรง ราวกับจะทะลุออกจากอก จิราเอื้อมมือมากุมแขนสามีไว้แน่น แล้วพูดว่า อย่านะ อย่ากลับไปเลยพงษ์แต่ไม่ทันที่เขาจะตอบ รู้ตัวอีกที รถก็แล่นมาตามถนนเส้นเดิม และปลายทางคือหน้าบ้านหลังใหญ่ของชายที่ชื่อว่ามานพ สมพงษ์จอดรถนิ่งอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนหันมามองภรรยา ผมไม่สบายใจเลย ถ้าเมื่อคืนที่ผ่านมาไม่มีเสียงนั้น เราทั้งสองคงไม่รอดมานั่งตรงนี้ เขาช่วยเราไว้นะ ตอนนี้เขากำลังขอร้องให้เราช่วยเหลือบางอย่าง เราควรไปดูสักนิดก็ไม่เสียหาย จิราเม้มปากแน่น ไม่พูดอะไร แต่สีหน้านั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว สมพงษ์ตัดสินใจลงรถมาพร้อมกับจิรา เขากดกิ่งหน้าบ้าน เสียงกิ่งแผ่วเบาดังก้องไปทั่วรั้ว ไม่นานนัก หญิงรับใช้ในชุดเรียบๆก็เดินออกมาอย่างสุภาพ สมพงษ์ยิ้มเจือนๆแล้วโกหกเสียงเรียบ พอดีว่าผมลืมกุญแจไว้บนเตียงที่มาส่งเมื่อคืนนะครับ เป็นกุญแจร้าน อยากขออนุญาตเข้าไปหยิบสักหน่อยได้ไหมครับ หญิงคนนั้นพยักหน้า ก่อนบอกว่า คุณมานพออกไปทำธุระ ให้เธอพาเข้าไปได้เลยค่ะ บ้านภายในนั้นตกแต่งหรูหรา แต่บรรยากาศกลับเย็นวาบอย่างประหลาด และสิ่งที่ทำให้สมพงษ์ขมวดคิ้วทันที คือเตียงนอนของปู่ที่ขนมาเมื่อคืน มันไม่ได้ถูกตั้งไว้ในห้อง แต่กลับอยู่ในห้องเก็บของที่มืดอับด้านหลัง ของสำคัญของปู่แต่กลับถูกเอาไว้แบบนี้น่ะเหรอ ความสงสัยเริ่มแทรกเข้าไว้ในใจของทั้งคู่ สมพงษ์เดินเข้าไปใกล้เตียงนั้นอย่างระมัดระวัง ลูบตามขาเตียงที่ไหม้ดำเหมือนเมื่อคืนกลิ่นควันเก่าๆยังคงติดอยู่ในเนื้อไม้ ก้มมองใต้เตียง แล้วก็เห็นเพียงความมืดจากแผ่นไม้ที่ปิดกั้นจนกระทั่ง เสียงกระแทกดังขึ้นจากใต้เตียง หนักและชัดเจน เสียงนั้นดังเหมือนมีคนมาเคาะข้างในจากด้านล่าง จิราสะดุ้งสุดตัว สมพงษ์กลืนน้ำลายอึกใหญ่ มือสั่นแต่ยังคงรวบรวมความกล้า เขาเหลือบไปเห็นแท่งเหล็กเก่าที่พิงอยู่มุมห้องจึงหยิบมันขึ้นมาแล้วค่อยๆแงะไม้ที่ปิดทับพื้นเตียงออก เสียงแผ่นไม้ใหญ่แยกออกจากกันช้าๆ พร้อมกลิ่นเหม็นอับแรงกระแทกขึ้นมาทำให้เขาทั้งคู่นั้นแทบล้มทั้งยืน ร่างชายชราผอมแห้งเหี่ยวย่น ถูกมัดมือมัดเท้าแน่น ใบหน้าซีดขาว เหมือนหนังแห้งติดกระดูก ตากลวงโบ ทุกอย่างนิ่งสงัด แต่ในวินาทีนั้นเหมือนดวงตากำลังหันกลับมาจ้องพวกเขาอยู่ ทว่าเสียงรถยนต์ดังมาจากหน้าบ้าน พร้อมเสียงมานพทักทายคนใช้ สมพงษ์เมื่อได้ยินเช่นนั้น ก็รีบปิดฝาไม้คืนที่เดิมทันที มือสั่นไม่หยุด ทั้งคู่ทำทุกอย่างให้เหมือนเดิม ก่อนที่จะเดินออกไป พวกเขาได้แต่สงสัย พวกเขากลั้นหายใจก่อนจะเดินมาหยุดตรงลานบ้าน มานพยืนยิ้มต้อนรับอยู่ตรงรั้ว หลังจากที่ได้รับแจ้งจากคนรับใช้ สมพงษ์ไม่รอช้า รีบชูพวงกุญแจขึ้น ได้แล้วครับ ลืมไว้เมื่อคืน ขอโทษที่รบกวนด้วยนะครับ มานพยิ้มบางๆ แต่ดวงตาเย็นชาจนรู้สึกถึงแรงอาฆาตคู่เดินออกมาพร้อมฝืนยิ้ม ก่อนจะเร่งขึ้นรถ เตรียมออกตัวแต่ไม่ทันไร เสียงตะโกนก็ดังลั่นมาจากข้างหลัง จับพวกมันไว้ พวกมันรู้แล้ว สมพงษ์เหยียบคันเร่งสุดแรง รถกระชากออกจากรั้ว เสียงเครื่องดังสนั่น รถอีกคันของมานพไล่มาตามติดๆ เส้นทางคดเคี้ยวในหมู่บ้านเต็มไปด้วยความตึงเครียดของจีรา จนทำให้เธอนั้นร้องไห้ มือจับแขนสามีไว้แน่น แต่สมพงษ์นั้นไม่ยอมลดคันเร่งลง ด้วยความชำนาญในเส้นทาง เขาจึงลัดเลาะและในที่สุด พวกเขาก็หลุดออกมาถึงถนนใหญ่ได้อย่างหวุดหวิด ไม่มีรถของมานพคอยขับตามมา ทั้งคู่จึงรีบตัดสินใจเข้าแจ้งความทันที ตำรวจเมื่อได้รับรู้จากคำบอกเล่า ก็เข้าตรวจค้นบ้านของมานพในวันเดียวกัน และสิ่งที่พบคือร่างชายชราถูกซ่อนอยู่ใต้เตียงจริงๆ จากการสอบสวน มานพให้การวกวนก่อนตำรวจจะขุดลึกไปจนพบว่าชายชราที่อยู่ในเตียงนั้นแท้จริงคือปู่แท้ๆของเขา ที่เคยมีการแจ้งหายว่าหลงป่าที่ต่างจังหวัดเมื่อหลายปีก่อน กลับ ถูกเขาฆ่าในบ้านหลังนั้นและถูกซ่อนศพไว้ใต้เตียงโดยทำการเผาเตียงบางส่วนเพื่ออำพรางไม่ให้คนเข้าใกล้แล้วนำมันไปซ่อนไว้อยู่นาน แรงจูงใจก็คือ สมบัติ ที่ต้องใช้ลายนิ้วมือของผู้ตายในการเปิดเซฟ และมานพจึงร่วมกับคนงานวางแผนฆ่าและหลอกใช้วิชัยคนรับใช้ที่อยู่ต่างจังหวัดร่วมรู้เห็นด้วย พวกเขาอำพรางคดีไว้จนกระทั่งเรื่องทั้งหมดนั้นเริ่มเงียบ และในที่สุดเตียงก็ถูกส่งออกมา โดยไม่มีใครรู้ว่ามีศพอยู่ข้างใน เพื่อที่จะนำนิ้วมือมาเปิดเซฟที่บ้านหลังนี้ในกรุงเทพ เรื่องทั้งหมดถูกเปิดเผยต่อสาธารณะแต่ไม่นาน ข่าวก็รายงานว่าทั้งวิชัย มานพและคนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง จบชีวิตตัวเองภายในเรือนจำในเวลาห่างกันไม่กี่วัน ไม่มีใครรู้ว่าทำไม แต่มีคนเล่าว่า ในคืนก่อนที่ทั้งสองจะตาย ผู้คุมได้ยินเสียงเคาะจากกำแพงห้องขัง เสียงนั้นดังช้าๆเหมือนเสียงไม้เก่ากำลังเคาะพื้นอยู่ก่อนจะมีเสียงชายชราแหบพร่าเอ่ยแผ่วขึ้นมาว่า กูมาหามึงแล้ว